คนที่เตรียมตั้งครรภ์ก็ต้องการโปรตีนเพิ่มมากขึ้นกว่าผู้หญิงที่เป็นปกติ เพราะเราต้องเอาไปเสริมสร้างซ่อมแซมฟื้นฟูเซลล์ไข่ ซึ่งเป็นเซลล์หนึ่งในร่างกาย และเป็นเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดคือเซลล์สืบพันธุ์เขาก็ต้องการฟื้นฟูและซ่อมแซมด้วยโปรตีน เพราะฉะนั้นให้เราตั้งหลักก่อนว่าเราเตรียมตั้งครรภ์เราต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ และที่สำคัญคือโปรตีนทำไมต้องทานให้พอแม่ฟังข้อมูลเหล่านี้ก่อนนะคะ โปรตีนเนี่ยนะคะเป็นสารอาหารหลัก ซึ่งแม่รู้ไหมในร่างกายของเราประกอบด้วยโปรตีนถึง 75% มันอยู่ตรงไหนนะคะ โปรตีนมันก็จะอยู่ในผิวหนังในกล้ามเนื้ออยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายนะแม่ ซึ่งโปรตีนเนี่ยมันก็จะเป็นสารอาหารที่ช่วยไปเสริมสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มันเจริญเติบโตให้มันสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วถ้ามันถูกทำลายไปใช่ไหมมันถูกทำลายไปไม่ว่าเราจะป่วยไข้หรือได้รับสารต้านอนุมูลอิสระอะไรก็ตามเข้าไปทำลาย โปรตีนก็จะช่วยซ่อมแซมสิ่งเหล่านี้ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพความสมบูรณ์ของเซลล์ขึ้นมา ดังนั้นหมายความว่าทุกคนต้องการโปรตีน เพราะในแต่ละวันเนี่ยแม่ไม่จำเป็นว่าแม่ต้องป่วยไข้หรืออะไรนะคะ แม่ใช้ชีวิตเนี่ยร่างกายเราก็ถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระไปเรื่อยๆ มันมีความเสื่อมเหมือนแม่ขับรถใช้รถรถก็ยังต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย มันก็มีความเสื่อมร่างกายแล้วก็มีความเสื่อมการที่เราหายใจเรามีชีวิตอยู่การใช้ชีวิตเนี่ยเราก็ aging คือเราแก่ลงทุกวัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานโปรตีนเพื่อไปเสริมสร้างให้ร่างกายเราเนี่ยมันก็หมุนวนอยู่อย่างเงี้ยทุกวันตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่ แต่สำหรับสตรีที่เตรียมตั้งครรภ์เนี่ยความสำคัญก็คือว่าคุณต้องทานโปรตีนเพิ่มสักหน่อย เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตตามปกติ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตั้งครรภ์ตอนที่เราใช้ชีวิตปกติมาเนี่ยเราอาจจะกินโปรตีนนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะบอกว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ใช่ แต่ว่าทำไมล่ะทำไมพอเราแบบเตรียมจะมีน้องอ่ะทำไมนี่ 2-3 ปีแล้วเรายังไม่ท้อง เราไม่เคยปรับเปลี่ยนโภชนาการ หรือหันมาบำรุงซ่อมแซมเซลล์ที่มันสำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงที่เตรียมมีน้องเลย นั่นก็คือเซลล์ไข่